นักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของโลกและของไทย สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมสำรวจท้องฟ้า น้องๆได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย สนุกไหมครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องราวของท้องฟ้ามามากพอสมควร วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ คนที่ทำให้เรารู้เรื่องราวบนท้องฟ้ามากขึ้นดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักบุคคลเหล่านั้น เรามาทำความรู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์กันก่อนนะครับ ว่าหมายถึงอะไรและแตกต่างกันอย่างไร สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์ หมายถึงความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ซึ่งมนุษย์ได้ศึกษาค้นคว้าและสะสมความรู้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และจะศึกษาต่อไปในอนาคตอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น เช่น ศึกษาว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และสิ่งเหล่านั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร น้องๆรู้จักคำว่าวิทยาศาสตร์กันไปแล้ว ทีนี้เรามารู้จักคำว่านักวิทยาศาสตร์กันดีกว่านะครับ นักวิทยาศาสตร์ หมายถึงบุคคลหรือกลุ่มคนที่ทำการศึกษาวิทยาศาสตร์ จนมีความเชี่ยวชาญและได้นำความรู้ที่ได้มาตั้งเป็นกฎเกณฑ์ หรือทฤษฎีพื้นฐานเพื่อใช้ในการศึกษาต่อไป
น้องๆรู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์นั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆเลยนะครับ คนที่จะสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมดังนี้ครับ ช่างสังเกต ช่างสงสัย มีเหตุมีผล มีความพยายามและอดทน น้องๆรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าวิทยาศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร สำหรับวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของท้องฟ้า เรามาดูกันนะครับว่าในอดีตนักวิทยาศาสตร์เขาจะสงสัยและค้นพบอะไรเกี่ยวกับท้องฟ้าบ้าง พี่จะแนะนำให้น้องๆรู้จักกับ3คนเลยนะครับ เริ่มจากคนแรกซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของไทย
ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีรัชกาลที่ 4 ของประเทศไทย พระองค์ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เนื่องจากก็ได้ พระองค์ทรงสามารถคำนวณไว้ล่วงหน้าว่าจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น คือ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกจะโคจรมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกัน โดยจะมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลางในอีก2 ปีข้างหน้า ซึ่งจะตรงกับปีพุทธศักราช 2411 ในตอนนั้น เมื่อสังเกตจากพื้นโลกในตอนกลางวัน ผู้คนจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ มิดหมดทั้งดวง ซึ่งชาวโลกจะเรียกปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ว่า สุริยุปราคาเต็มดวง สร้างความตื่นเต้นให้ประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะพระองค์ทรงกำหนดสถานที่ที่จะเกิดไว้แน่ชัดว่า สุริยุปราคาเต็มดวงในอีก2 ปีที่คาดการไว้ จะเกิดที่ตำบลว่ากอ ณ ริมฝั่งทะเล ตรงข้ามเกาะจาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และแล้ววันสำคัญก็มาถึง เมื่อทางการได้ประกาศออกไป ก็มีผู้คนทั้งไทยและเทศมาเฝ้ารอคำพยากรณ์จากการคำนวณทางดาราศาสตร์ของพระองค์ ปรากฏว่าเมื่อเวลา 10:16 น.ของวันที่ 18 สิงหาคม 2541 ท้องฟ้าเหนือชายทะเลของตำบลว่ากอ ก็เริ่มเกิดสุริยุปราคาขึ้น จนกระทั่งเวลา 11:36 น.กับอีก 20 วินาทีก็จับเต็มดวง ซึ่งกินเวลาจับเต็มดวงทั้งสิ้น 6 นาทีกับ 45 วินาที เล่ากันมาว่าเวลานั้นท้องฟ้าในเวลากลางวันมืดเหมือนเวลากลางคืนเลยทีเดียว ท่ามกลางความมืดจากสุริยุปราคาเต็มดวงนั่นเอง พระบารมีขององค์พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยก็เป็นที่เลื่องลือในวงการดาราศาสตร์ทั่วโลก ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจยิ่งของประเทศชาติยิ่งนัก ดังนั้นจึงกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติไทยครับ หลังจากที่เรารู้จักนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของไทยกันไปแล้ว เรามารู้จักนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของโลกกันต่อเลยครับ นักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของโลกคนแรกที่จะแนะนำให้น้องๆได้รู้จักเขาชื่อนิโคลัส โคเปอร์นิคัส เขาเกิดที่เมืองตูรอนประเทศโปแลนด์ คงสงสัยกันแล้วสิครับ ว่าเขามีวิธีศึกษาอย่างไร มาดูกันต่อเลยนะครับ นิโคลัสได้ใช้เวลากลางวันเฝ้าดูแต่ดวงอาทิตย์ ส่วนกลางคืนเขาก็จะเฝ้าดูดาวผ่านเส้นเมริเดียนที่เขาทำขึ้น นอกจากนี้เขาก็ยังใช้วิธีเจาะช่องบนฝาผนัง เพื่อให้แสงสว่างผ่านเข้ามา แล้วเฝ้าสังเกตการเดินทางของโลกผ่านทางช่องนี้เอง ซึ่งเขาพบว่าแสงสว่างจะเดินทางผ่านช่องหนึ่งๆในทุกๆ 24 ชั่วโมง ซึ่งหมายถึงการที่โลกหมุนรอบตัวเอง จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1543 นิโคลัสได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าการปฏิวัติทางโคจรแห่งดาวบนฟากฟ้า การเขียนหนังสือเล่มนี้เขาใช้เวลาถึง 30 ปีจากการสังเกตและคำนวณในห้องทดลองนับร้อยๆครั้งครับ ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความพยายามและมีความอดทนมากเลยนะครับ น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าในหนังสือนั้นได้สรุปออกมาเป็นทฤษฎี 3 ข้อ คือ 1. ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาล โดยโลกและดาวเคราะห์อื่นๆต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์ ทฤษฎีข้อนี้ทำให้รู้ว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลา 365 วันหรือ 1 ปี และทำให้เกิดฤดูกาลขึ้นครับ 2. โลกมีลักษณะเป็นทรงกลมไม่ใช่แบนอย่างที่เข้าใจ โดยโลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง 1 วันหรือ 24 ชั่วโมง จึงทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน 3. ดาวเคราะห์ต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นไปในลักษณะเป็นวงกลม ถึงแม้ว่านักดาราศาสตร์รุ่นหลังๆจะบอกว่าเป็นวงรี แต่ยังไงเราก็ถือว่าหนังสือของนิโคลัสเป็นรากฐานความคิดปัจจุบันที่ว่าดาวเคราะห์ต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นไปในลักษณะเป็นวงรีครับ แต่น่าเสียดายที่ในสมัยนั้นทฤษฎีของนิโคลัสไม่ได้ถูกเผยแพร่ เพราะขัดต่อทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์คนก่อน ซึ่งมีผู้เชื่อถือมากที่บอกว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยมีดวงอาทิตย์และดวงดาวทุกๆดวงโคจรอยู่เป็นวงกลม เรามาทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์คนต่อไปกันเลยครับ นักวิทยาศาสตร์คนต่อไป เขาชื่อกาลิเลโอ กาลิเลอี เกิดที่เมืองปิซาประเทศอิตาลีครับ เมื่อกี้เราได้รู้กันไปแล้วว่านิโคลัส โคเปอร์นิคัสได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์โดยไม่มีกล้องโทรทัศน์ พี่เลยอยากให้น้องๆรู้จักกับกาลิเลโอ ผู้ซึ่งทำการศึกษา ค้นคว้า ทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ จนได้พัฒนากล้องโทรทัศน์เพื่อสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าครับ น้องๆสังเกตไหมครับ ว่านักวิทยาศาสตร์ที่พี่ได้พาไปรู้จักทั้งหมดนั้น เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับท้องฟ้าและดวงดาวต่างๆทั้งสิ้น แล้วน้องๆสงสัยไหมครับ ว่านักดาราศาสตร์หมายถึงอะไร
ช่วงนี้ชี้แนะ
นักดาราศาสตร์คือบุคคลที่ศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับวัตถุท้องฟ้า เช่น ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ รวมทั้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากนอกชั้นบรรยากาศของโลก โดยดาราศาสตร์นั้นเป็นวิชาหนึ่งในสาขาของวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆรู้จักนักวิทยาศาสตร์มา3คนแล้วน้องๆคนไหนมีคุณสมบัติที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างไหมเอ่ย นักวิทยาศาสตร์ของไทยและของโลกนั้นไม่ได้มีแค่3คนนะครับจริงๆแล้วมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนมากๆแต่วันนี้พี่ยกมาเป็นตัวอย่างให้น้องๆครับ เอาล่ะครับต่อไปเรามาทบทวนความรู้ที่น้องๆเรียนไปในวันนี้กันครับว่าน้องๆได้ความรู้อะไรกันไปบ้าง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทยผู้ที่ทำนายและคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงพร้อมกับบอกสถานที่ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในประเทศไทยไว้ล่วงหน้า 2 ปี กาลิเลโอ กาลิเลอิเป็นผู้คิดค้นและพัฒนากล้องโทรทัศน์ขึ้นมาใช้ในการศึกษาวัตถุต่างๆบนท้องฟ้าครับ นิโคลัส โคเปอร์นิคัส ศึกษาค้นคว้าเรื่องดาราศาสตร์จนทำให้เขาค้นพบว่าโลกมีลักษณะเป็นทรงกลมและหมุนรอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลา 365 วันหรือ 1 ปีครับ นักดาราศาสตร์คือบุคคลที่ศึกษาเกี่ยวกับวัตถุบนท้องฟ้าเช่นดาวฤกษ์ดาวเคราะห์รวมทั้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้านอกชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ครับ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของประเทศไทยตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปีเนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จไปทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลว่าก่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตามที่ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้า วันนี้น้องๆได้รู้จักนักวิทยาศาสตร์ไปหลายคนเลย พี่หวังว่าน้องๆทุกคนโตขึ้นจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆนะครับ ก่อนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นั้น น้องๆต้องอย่าลืมตั้งใจเรียนนะครับ อดทน มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วพี่จะคอยดูนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ต้องไปก่อน เอาไว้คาบหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ